สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะมาพบกันอีกเช่นเคยในยามเช้าแบบนี้ทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีกับรายการปศุสัตว์พัฒนาทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
และผมครับบุญภคพงษ์เจริญธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้พูดถึงงานวันอนุรักษ์ควายป่าไทยปี 2567 กันไปแล้วนะครับพี่จูน
ใช่แล้วค่ะซึ่งงานก็ได้เสร็จสิ้นลงไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองค่ะภายในงานมีการประกวดควายดำแล้วก็ควายเผือกด้วยนะคะซึ่งก็ได้แชมป์มาแล้วด้วยค่ะ
แต่ก่อนจะรับถ้วยพระราชทานก็ต้องมีการตรวจโรคตรวจสายพันธุ์แท้กันก่อนนะครับซึ่งวันนี้เราก็เลยมาพูดถึงเรื่องโรคที่เกิดกับควายครับผม
ดีเลยค่ะน้องบุญงั้นเรามาเริ่มกันด้วยโรค lumpy skin กันค่ะซึ่งโรค lumpy skin เนี้ยค่ะมีสาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสเป็นโรคที่เกิดเฉพาะในวัวควายค่ะซึ่งโรคนี้ไม่ติดต่อสู่คนนะคะไวรัสชนิดนี้ก่อโรคตามอวัยวะต่างๆที่มีเยื่อบุหากสัตว์เป็นโรคจะมีอาการก็คือสัตว์จะมีไข้สูงประมาณ 41 องศาเซลเซียสแล้วก็ซึมเบื่ออาหารซูบผอมเยื่อจมูกอักเสบเยื่อตาขาวอักเสบมีปริมาณน้ำลายมากกว่าปกติต่อมน้ำเหลืองบวมโตภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากแสดงอาการป่วยก็จะเกิดตุ่มบริเวณผิวหนังขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2-5 เซนติเมตรโดยเกิดที่บริเวณหัวคอขาเต้านมอวัยวะเพศค่ะถ้าวัวนมเป็นโรคนะคะก็จะทำให้น้ำนมเนี่ยค่ะมีปริมาณลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะโดยตุ่มที่เกิดขึ้นค่ะจะมีลักษณะแข็งกลมนูนขึ้นจากผิวหนังโดยรอบนะคะซึ่งตุ่มนูนที่มีขนาดใหญ่อาจกลายเป็นเนื้อตายมีแผลเป็นเกิดขึ้นและคงอยู่เป็นเวลาหลายเดือนเลยค่ะส่วนตุ่มนูนขนาดเล็กก็สามารถหายได้เร็วกว่านะคะพบตุ่มน้ำหรือว่าแผลจากการแตกของตุ่มน้ำได้บริเวณเยื่อเมือกในช่องปากทางเดินอาหารหลอดลมแล้วก็ปอดได้ค่ะอาจพบการบวมน้ำในบริเวณส่วนท้องของตัวสัตว์ด้วยนะคะซึ่งก็จะส่งผลทำให้สัตว์เนี่ยค่ะไม่อยากเคลื่อนไหวในพ่อพันธุ์อาจจะส่งผลให้เกิดการเป็นหมันชั่วคราวหรือว่าถาวรได้ค่ะส่วนในแม่พันธุ์ก็อาจจะส่งผลให้เกิดการแท้งหรือว่าเกิดการกลับสัตว์ได้ช้าลงค่ะ
แล้วพ่อแม่พี่น้องครับรู้กันไหมครับว่าโรคนี้ครับเกิดการระบาดหรือติดต่อกันได้อย่างไรครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าตะปูแมลงดูดเลือดนั่นเองครับผมเช่นเห็บแมลงวันดูดเลือดและยุงครับซึ่งเป็นพาหะที่สำคัญในการแพร่กระจายเชื้อโรคครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถติดต่อโดยการสัมผัสสัตว์ป่วยโดยตรงด้วยนะครับ ผ่านทางน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่เป็นโรคครับหรือผ่านทางนกก็ได้ครับผม และโรคนี้นะครับเคยระบาดในบ้านเรามาด้วยนะครับเมื่อปีที่ 2564 ครับ ในตอนนั้นนะครับ ที่โรคมันเกิดระบาดขึ้นมาครับ ก็เพราะมีการนำเข้าวัวเนื้อมาเลี้ยงใหม่ในพื้นที่ครับ ซึ่งเป็นวัวเนื้อที่อาจมีการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ กรมปศุสัตว์เรานะครับ ก็ได้เร่งดำเนินการควบคุมโรคโดยใช้มาตรการต่างๆจนสามารถควบคุมได้สำเร็จนั่นเองครับผม
ค่ะสำหรับการป้องกันโรค lumpy skin นะคะซึ่งมีพาหะนำโรคก็คือพวกแมลงดูดเลือดทั้งหลายก็สามารถป้องกันหรือว่าลดโอกาสการติดเชื้อได้ด้วยการกำจัดแมลงค่ะโดยใช้สารเคมีกำจัดแมลงแบบฉีดแบบราดหลังหรือว่าจะแบบฉีดพ่นสำหรับสัตว์ทุกตัวในฝูงค่ะส่วนเรื่องของระบบนิเวศนะคะหรือว่าสิ่งแวดล้อมในฟาร์มค่ะก็ควรที่จะปรับภูมิทัศน์โดยรอบฟาร์มให้โล่งแล้วก็โปร่งสบายนะคะไม่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแมลงพาหะรวมถึงกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงในพื้นที่โดยรอบด้วยค่ะกำจัดมูลสัตว์ออกจากฟาร์มเป็นประจำหรือใช้ผ้าใบคลุมเพื่อป้องกันแมลงมาวางไข่รวมทั้งการกางมุ้งให้แก่สัตว์เพื่อป้องกันแมลงดูดเลือดนั่นเองค่ะ
มาต่อกันที่โรคคอบวมนะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับ มีสาเหตุเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย พบในประเทศต่างๆครับ ของเอเชียแอฟริกาเป็นส่วนมากครับ สัตว์ที่สามารถเกิดโรคนี้ได้เช่น วัว ควาย แกะ หมู ม้า อูฐ กวาง และช้างเป็นต้นนะครับ โดยมักจะเกิดความรุนแรงของโรคในวัวและควาย แต่มีความรุนแรงน้อยลงนะครับในสัตว์อื่น โดยอาการของสัตว์เมื่อติดโรคนะครับจะทำให้เกิดการอักเสบชนิดที่มีจุดเลือดออกตามอวัยวะต่างๆครับ เมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เลือดเป็นพิษ สัตว์ที่ป่วยแบบรุนแรงนะครับ อาการจะเริ่มจากไข้สูงครับ ซึม และไม่อยากเคลื่อนไหว ต่อมาจะพบว่ามีน้ำลาย น้ำมูกไหล ไม่ยอมเคี้ยวเอื้อง มีการบวมแข็ง ร้อนบริเวณหน้าอก หัวไหล่ และบริเวณอกครับ เยื่อเมือกคั่งเลือด อาการทางระบบหายใจคือ อาปากหายใจ หายใจหอบลึก ยืดคอไปข้างหน้า หายใจมีเสียงดัง ลิ้นบวมจุกปาก ต่อมาครับ จะมีอาการเสียดท้อง ท้องอืด อุจจาระมีมูกเลือดปน หลังจากสังเกตพบอาการนะครับ ภายใน 6-24 ชั่วโมงครับ สัตว์ก็จะล้มและตายครับ สัตว์มีอาการปวดไม่รุนแรงมากนะครับ สัตว์จะล้มตายภายใน 4-6 วันครับผม
ก็คือง่ายๆว่าก็ไม่ว่าจะเร็วหรือว่าช้าก็คือยังไงก็ตายซะส่วนใหญ่นะคะ โรคคอบวมเนี่ยค่ะถ้าสัตว์แสดงอาการออกมาแล้วค่ะโอกาสที่สัตว์จะหายจากโรคมีน้อยมากเลยค่ะสัตว์ส่วนใหญ่ที่มีอาการก็มักจะตายอย่างที่บอกนะคะจะไม่ค่อยพบโรคที่แสดงอาการแบบเรื้อรังค่ะ การระบาดของโรคก็จะเกิดขึ้นในภาวะที่สัตว์เกิดความเครียดเช่นช่วงต้นหรือว่าปลายฤดูฝน การเคลื่อนย้ายสัตว์หรือว่าการใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปในสภาวะความเครียดเช่นนี้นะคะก็จะทำให้สัตว์ที่เป็นตัวเก็บเชื้อเนี่ยค่ะจะปล่อยเชื้อออกมาปนเปื้อนกับอาหารและน้ำและเมื่อสัตว์ตัวอื่นกินอาหารและน้ำที่มีเชื้ออยู่เข้าไปนะคะก็จะทำให้ป่วยเป็นโรคนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการขับเชื้อออกมาจากสิ่งขับถ่ายต่างๆด้วยเช่นน้ำมูกน้ำลายอุจจาระทำให้โรคแพร่ระบาดต่อไปค่ะ เชื้อนี้เมื่อปนเปื้อนอยู่ในแปลงหญ้าก็จะมีชีวิตอยู่ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะแต่ถ้าปนเปื้อนอยู่ในดินที่มีสภาพชื้นแฉะค่ะก็อาจจะมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 1 เดือนเลยค่ะ
โรคนี้นะครับสามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนครับ โดยจะฉีดให้กับวัวควายที่มีอายุตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไปครับ วัคซีนนี้นะครับจะสามารถคุ้มโรคได้นานถึง 1 ปีครับ หลังจากนั้นครับให้ฉีดวัคซีนซ้ำเป็นประจำทุกปีครับผม
ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงเรื่องโรคที่เกิดขึ้นกับควายนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้พูดไปแล้วถึง2โรคด้วยกันนั่นก็คือโรค lumpy skin แล้วก็โรคคอบวมค่ะต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของโรคแท้งติดต่อซึ่งโรคนี้จะติดต่อจากสัตว์สู่คนด้วยนะคะโดยส่วนมากมักจะพบผู้ป่วยที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับปศุสัตว์ผู้บริโภคนมและผลิตภัณฑ์นมที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์แล้วโรคนี้หากเกิดขึ้นในสัตว์ค่ะก็จะไม่สามารถรักษาได้การตรวจเลือดเพื่อทดสอบโรคและกำจัดสัตว์ป่วยเป็นวิธีเดียวในการควบคุมและกำจัดโรคให้หมดจากฟาร์มที่ได้ผลค่ะ
มีการพบโรคนี้นะครับในหลายภูมิภาคทั่วโลกครับ เช่น ยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง เอเชีย อเมริกากลาง และอเมริกาใต้ครับ สาเหตุเกิดจากโรคมาจากเชื้อแบคทีเรียครับ มักพบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่างๆนะครับ เช่น วัว ควาย แพะ แกะ หมู และหมาครับ ในสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กก็ได้นะครับ สามารถติดเชื้อได้เช่นกันครับ
ส่วนในการติดต่อของโรคในวัวควายนะคะก็จะมีการติดต่อของโรคจากสัตว์ไปสู่สัตว์ได้ด้วยการสัมผัสกับสิ่งต่างๆของสัตว์ที่เป็นโรคหลังจากแท้งลูกนะคะสัมผัสกับเชื้อที่ปนเปื้อนตามแปลงหญ้าโรงเรือนโดยการกินการรีดนมการหายใจและการนำน้ำนมจากสัตว์ที่เป็นโรคให้ลูกสัตว์กินการติดโรคโดยการผสมพันธุ์มีบทบาทค่อนข้างน้อยกว่าในวัวค่ะแต่การผสมเทียมก็อาจจะแพร่โรคได้เช่นกันส่วนระยะฟักตัวของโรคนะคะก็ไม่แน่นอนค่ะว่าจะนานขนาดไหนแล้วก็ไม่แน่นอนว่ากี่ชั่วโมงหรือว่ากี่วันค่ะส่วนในกรณีที่มีการติดโรคระยะแรกๆของการตั้งท้องก็พบว่าระยะฟักตัวเนี่ยจะนานนะคะ
การติดต่อของโรคในแพะแกะนะครับ แบ่งเป็นการติดต่อของโรคที่เกิดเป็นการติดเชื้อระหว่างฝูง โดยการเลี้ยงสัตว์ปะปนกับฝูงสัตว์อื่นที่เป็นโรคครับ หรือนำสัตว์ที่เป็นโรคเข้ามาเลี้ยงรวมฝูงครับ จากการซื้อแพะแกะที่ไม่ทราบแหล่งที่มาและไม่ได้รับการทดสอบโรคครับและการติดเชื้อภายในฝูงโดยการกินอาหารที่มีเชื้อโรคแท้งติดต่อปนเปื้อนหรือติดเชื้อจากสิ่งคัดหลั่งจากมดลูกครับช่องคลอดและรกรวมถึงการผสมพันธุ์กับสัตว์ติดเชื้อสำหรับในแพะแกะการติดต่อโดยการผสมพันธุ์มีบทบาทสำคัญมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อพันธุ์ที่เป็นโรคจะเป็นตัวแพร่ไปยังตัวเมียอื่นภายในฝูงได้อย่างรวดเร็วด้วยครับสัตว์เคี้ยวเอื้องขนาดเล็กที่เป็นโรคนี้นะครับมีการปล่อยเชื้อออกมากับสารคัดหลั่งจากอวัยวะสืบพันธุ์ได้นานในแพะจะมีการปล่อยเชื้อมากกว่า 2-3 เดือนครับ ส่วนในแกะมีการปล่อยเชื้อได้นานประมาณ 3 สัปดาห์ครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถพบเชื้อได้ในน้ำนมและน้ำเชื้อได้ด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในแพะอาจจะปล่อยเชื้อได้นานตลอดชีวิตในลูกสัตว์ที่ได้รับนมจากแม่ที่เป็นโรคอาจจะพบเชื้อได้ในมูลของลูกสัตว์ครับ
ค่ะโรคแท้งติดต่อนะคะก็สามารถมีชีวิตอยู่ในพื้นดินหรือว่าในสิ่งแวดล้อมที่ชื้นแฉะได้นานถึง1ปีเลยค่ะเชื้อโรคนี้จะถูกทำลายด้วยแสงแดดโดยตรงเป็นเวลา2ชั่วโมงหรือความร้อนที่60องศาเซลเซียสนะคะเป็นเวลา10นาทีหรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั่วไปก็สามารถทำลายเชื้อนี้ได้อย่างรวดเร็วค่ะส่วนอาการของโรคนะคะก็จะมีการแท้งในช่วง2เดือนสุดท้ายของการตั้งท้องค่ะโดยฝูงที่พบโรคครั้งแรกมักจะมีอาการแท้งแทบทุกตัวเลยค่ะและจะมีอาการแท้งลดลงในการตั้งท้องครั้งต่อๆไปนะคะอาจพบอาการเต้านมอักเสบขาเจ็บและข้ออักเสบแล้วยังอาจพบอาการทางประสาทร่วมด้วยค่ะตัวผู้มักจะพบอาการอัณฑะอักเสบบวมนะคะแล้วเมื่อรู้สาเหตุของการติดต่อของโรคแล้วค่ะเราก็ต้องป้องกันโรคนะคะโดยเราจะป้องกันยังไงคะให้น้องบุญเล่าเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องเริ่มที่สัตว์ใหม่ที่นำมาเลี้ยงร่วมฝูงนะครับ จะต้องมาจากฝูงที่กรมปศุสัตว์รับรองว่าปลอดโรคนะครับ ควรทดสอบโรคในวัวนมวัวเนื้อควายเพื่อเฝ้าระวังและติดตามผลควรทำทะเบียนประวัติพร้อมกับการทดสอบโรคครับ ควรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคโดยการฉีดวัคซีนในวัวควายเนื้อเพศเมียที่มีอายุ 3-8 เดือนครับ และควรตรวจสอบการติดตามผลการฉีดวัคซีนและการทำเครื่องหมายเอาไว้ด้วยนะครับ กรณีพบสัตว์ป่วยเป็นโรคแท้งติดต่อนะครับ ทำการแยกสัตว์ป่วยออกมาจากสัตว์ร่วมฝูงทันทีเลยครับและต้องทำลายสัตว์โดยสัตวแพทย์และต้องควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์ต้องรักษาสภาพคอกให้แห้งสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่ยานพาหนะเข้าออกทุกครั้งครับ การกำจัดรกหรือของเหลวจากการคลอดครับ และพ่นยาฆ่าเชื้อให้ทั่วบริเวณไม่เลี้ยงสัตว์ในแปลงหญ้าเดียวกันครับ กับฝูงสัตว์อื่นๆและไม่เลี้ยงปะปนกับฝูงสัตว์อื่นครับ ทำลายเชื้อโรคในคอกหรือแปลงหญ้า พักคอกและแปลงหญ้าอย่างน้อย1 เดือนครับหลังจากนั้นทำลายเชื้อโรคครับ
อันที่จริงแล้วโรคที่เกิดขึ้นในควายเนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นในวัวด้วยเช่นกันนะคะน้องบุญซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รู้จักกันไป3โรคด้วยกันนะคะที่เกิดขึ้นในควายนั่นก็คือโรค lumpy skin โรคคอบวมแล้วก็โรคแท้งติดต่อค่ะแต่มันก็ยังมีโรคที่เกิดขึ้นกับควายอีกตั้งหลายโรคเลยค่ะซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะพูดไม่ครบจริงๆค่ะน้องบุญ
ครับผม ใช่แล้วครับเอาเป็นว่านะครับวันนี้เราค้างไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับแบบยาวกันไปเลยครับ
ดีเหมือนกันค่ะน้องบุญเพราะตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาของเราลงแล้วค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง YouTube ค่ะโดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาและเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนกันด้วยนะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปศุสัตว์ด้านใดนะคะก็สามารถบอกกล่าวหรือว่าแนะนำมาได้ทาง YouTube Relation DLD ค่ะที่รายการปศุสัตว์พัฒนาได้เลยนะคะ
และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนะครับสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ 10400 เบอร์โทรศัพท์ 026534444 ต่อ 3351 นะครับ
และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 6 น.ถึง 6:25 น.ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินทร์ราชูโชติ
และผมบุญพระพลคงเจริญธรรมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้เรารู้ว่าเขาให้มา